สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี คนรักพระเครื่องทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการพระบ้านทั่วไทยนะครับ วันนี้ก็ได้ไปเช่าพระนะครับ ที่วัดพนมรอกนะครับนะ ก็ได้ไปเช่าพระมาแบ่งปันพี่ๆนะครับ สนใจติดต่อเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ส่งฟรีนะครับ นะครับ วันนี้ก็เป็นหลวงพ่อเดิมนะครับ กุวัดพนมรอกนะครับ เป็นพระเก่าแก่เลยนะครับ อยู่ในกุใต้พระอุโบสถนะครับ วัดพนมรอกนะครับ อ่า เดี๋ยวผมมีรูปให้ดูนะครับ นี่ครับ เป็นรูปกุแตกวัดพนมรอกนะครับ พี่นะครับ กุแตกวัดพนมรอกนะครับ อ่า เดี๋ยวครับ นี่ครับ กุแตกวัดพนมรอกนะครับ นี่ครับ นี่ในนี้ก็มีนี่ครับ อยู่ใต้พระอุโบสถนะครับ พี่นะครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับ พี่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ เป็นภาพนี่ครับ อันนี้ก็เป็นรุ่นนะครับ นี่ครับ อ่า มีหลายบล็อกนะ มีบล็อกลูกกระเดือก มีฐานสูงนะครับ พี่นะ วันนี้ผมได้ฐานสูงมานะครับ อ่า นี่ครับ มีคราบกุเลยนะครับ พี่นะ นี่ที่ผมได้มาคืออย่างนี้เลยนะ นี่ที่ผมได้มาคืออย่างนี้เลยนะครับ อ่า นี่ครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับ พี่ดูครับ นี่ครับ นี่ครับ ชาวบ้านก็เนี่ย พระเนี่ยอยู่ในใต้นี้นะครับ พี่นะ โอ่งโบราณเขาแตกนะครับ อยู่ใต้นี้เลยครับ พี่พระนะครับ นี่ครับ นี่ครับ หลวงพ่อเดิมนะครับ วัดพนมรอกนะครับ ทันหลวงพ่อเดิมปลุกเสกนะครับ พี่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ พระเนี่ยจะมีคราบดำๆนะครับ พี่นะ นะครับ เดิมๆจากกุเนี่ยจะต้องดำมีคราบดำๆทุกองค์นะครับ พี่นะครับ อ่า นี่อยู่ในกุนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูภาพกันก่อนนะครับ นี่เป็นการตอนที่ว่าแตกกุนะครับ ชาวบ้าน โอ้โห ดูครับ นะครับ อ่า เดี๋ยววันนี้ผมมาแบ่งปันราคาที่ว่าเบาๆเลยนะครับ พี่นะ นี่ครับ นี่ครับ ดูครับ เนี่ย พระนี่อยู่ใต้พระอุโบสถนะครับ พี่นะครับ นี่ครับ หลวงพ่อเดิมวัดพนมรอกนะครับ พี่ๆนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มองค์แรกเลยนะครับ ถูกใจตรงไหนทักได้เลยนะครับ องค์ละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ นี่ครับ เดิมๆเลยนะครับ นี่ครับ องค์ที่หนึ่งนะครับพี่ๆ เดิมๆเลยนะครับคราบดินคราบเบ้าเดิมๆคราบดินเดิมๆนะครับคราบกุเดิมๆเลยนะครับ เป็นหลวงพ่อเดิมวัดพนมรอกนะครับ เนี่ยครับ สนใจทักเข้ามาได้เลยนะครับ เนี่ยครับ นี่ครับ สนใจทักเข้ามาได้เลยนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ นี่ครับ ต่อมาองค์ที่สองนะครับ นี่ครับ นี่ครับดูครับ สวยๆเลยนะครับมีคราบดินคราบเบ้าเดิมๆเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ องค์ที่สามนะครับ นี่ครับ เป็นพิมพ์ฐานสูงนะครับพี่นะเป็นพิมพ์ฐานสูงนะครับ นี่ครับ เก่าๆเลยนะครับ หลวงพ่อเดิมวัดพนมรอกนะครับอายุพระเป็นร้อยปีเลยนะครับ นี่ครับ หลวงพ่อเดิมปลุกเสกนะครับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพปลุกเสกนะครับ ต่อมาองค์ที่สี่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ดูครับ สวยๆเลยนะครับ วัดพนมรอกนะครับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ กุแตกวัดพนมรอกนะครับปลุกเสกนะครับ นี่ครับ ต่อมาองค์ที่ห้านะครับ พี่ๆท่านใดสนใจโทรเข้ามาได้เลยนะครับองค์ละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ องค์นี้นะครับองค์ที่ห้านะครับ นี่ครับ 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 ไปเอามาจากวัดเลยนะครับไปเอามาจากวัดเลยนะครับ นี่ครับ ต่อมาองค์ที่หกนะครับ นี่ครับองค์ที่หกนะครับ นี่ครับ นี่ครับองค์ที่หกนะครับ นี่ครับ ต่อมาองค์ที่เจ็ดนะครับ นี่ครับองค์ที่เจ็ดนะครับ เดิมๆนะครับคราบเบ้าคราบดินเดิมๆเลยนะครับเป็นดินขี้กุนะครับ นะครับ องค์นี้องค์ที่เจ็ดนะครับ นี่ครับ หลวงพ่อเดิมฐานสูงนะครับ ต่อมาองค์ที่แปดนะครับ นี่ครับ สนใจทักหรือโทรไลน์ได้เลยนะครับพี่นะครับ นะครับ นี่ครับ นี่ครับ สวยมากนะครับพี่นะสวยนะครับ หลวงพ่อเดิมปลุกเสกแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับพี่นะครับหลวงพ่อเดิมปลุกเสกนะครับ อายุพระร้อยกว่าปีนะครับพี่ นี่ครับองค์ที่แปดนะครับองค์ละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับพี่นะครับ เดี๋ยวผมไล่ให้ดูอีกหนึ่งครั้งนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ นี่ครับองค์ที่หนึ่งนะครับ นี่ครับ นี่ครับหลวงพ่อเดิมปลุกเสกนะครับ นี่ครับวัดพนมรอกนะครับ นี่ครับต่อมาองค์ที่สองนะครับ นี่ครับโอ้โหดูครับพี่เป็นพิมพ์ฐานสูงหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ต่อมาองค์ที่สามนะครับ นี่ครับองค์ที่สามนะครับ นี่ครับ คราบดินกุเดิมๆเลยนะครับเนี่ยผิวเขาจะดำๆแบบนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ต่อมาองค์ที่สี่นะครับ นี่ครับองค์ที่สี่นะครับ เดิมๆเลยนะครับดินกุเดิมๆนะครับ พระไม่ได้ล้างนะครับพระเดิมๆเลยนะครับ อ่าเดิมๆเลยนะครับ เดิมๆครับ นี่องค์ที่สี่นะครับต่อมาองค์ที่ห้านะครับ ออกจากกุมาแบบไหนแบบนั้นเลยนะครับพี่นะครับ นี่องค์ที่ห้านะครับ นี่นะครับ องค์ที่ห้านะครับ ต่อมาองค์ที่หกนะครับ องค์ที่หกนะครับ นี่ครับองค์ที่หกนะครับ นี่ครับต่อมาองค์ที่เจ็ดนะครับองค์ที่เจ็ด นี่ครับองค์ที่เจ็ดนะครับ เดิมๆเลยนะครับดินกุเดิมๆเลยนะครับ นี่ครับต่อมาองค์ที่แปดนะครับ ครับองค์ที่แปดนะครับ นี่ครับคราบดินกุเดิมๆเลยนะครับไม่ได้ล้างนะครับเดิมๆเลยนะครับ องค์ที่แปดนะครับ นี่ครับ บูชาองค์ละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับเป็นหลวงพ่อเดิมปลุกเสก กุวัดพนมรอกนะครับพี่นะอายุพระร้อยกว่าปีเลยนะครับ ฝากนะครับช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะครับ มีเก็บเงินปลายทางนะครับหรือสแกน คิว อาร์ Code ทางไลน์ได้เลยนะครับ นี่ครับ วันนี้ต้องขอตัวกราบลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ